สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูยุ้ยเหมือนเช่นเคยนะคะ แต่เอ๊ะวันนี้วันอะไรนะ คุณครูใส่เสื้อสีเหลือง วันอะไรนะ ใช่ค่ะ Monday วันจันทร์นั่นเองค่ะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปทำกิจกรรมเคลื่อนไหวในเพลง ฉันคือเมฆ ไปกันเลยค่ะ
ฉันคือเมฆ ฉันคือเมฆ ลอยไปลอยมา อยู่บนฟากฟ้า ลอยไปลอยมา ลอยมาลอยไป ฉันเกิดขึ้นจากไอ้น้ำน้อย ที่ลอยขึ้นบนนภา แล้วเจออากาศที่เย็นเย็น ฉันเย็นฉันจึงเข้ามา เข้ามารวมตัวกัน มาผูกสัมพันธ์เป็นเมฆ ฉันคือเมฆ ฉันคือเมฆ ลอยไปลอยมา อยู่บนฟากฟ้า ลอยไปลอยมา ลอยมาลอยไป
เป็นยังไงบ้างคะ สนุกกันไหมเอ่ย ต่อไปเราจะไปเรียนกิจกรรมเสริมประสบการณ์กันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะมาพบกับครูปิ่นอีกเช่นเคย เด็กๆทุกคนสบายดีกันไหมคะ แล้วเด็กๆคิดถึงครูปิ่นไหมคะ ครูปิ่นคิดถึงเด็กๆทุกคนเลย วันนี้นะคะครูปิ่นก็จะมาสอนเรื่อง เรื่องอะไรนะ เด็กๆอยากรู้ไหมคะ อ่า ถ้าเด็กๆอยากรู้มาฟังกันเลยค่ะโอเคค่ะ ไหนเด็กๆลองบอกครูปิ่นดูสิ เด็กๆได้ยินเสียงอะไรคะ อ่าใช่ค่ะ เสียงฟ้าร้องนั่นเองนะคะ เด็กๆรู้แล้วใช่ไหมคะว่าวันนี้ครูปิ่นจะมาสอนอะไรคะ ใช่ค่ะ ฤดูฝนนั่นเองนะคะ เด็กๆ เด็กๆอยากรู้ไหมคะว่าฝนเกิดขึ้นได้อย่างไร อ่า ถ้าเด็กๆอยากรู้ไปเรียนพร้อมๆกันเลยนะคะ นี่ค่ะ เรียกว่า วัฏจักรการเกิดฝนนะคะเด็กๆอ่าเริ่มเลยนะคะ น้ำในแม่น้ำโดนความร้อนจากดวงอาทิตย์นะคะเด็กๆ พอเสร็จแล้วน้ำเนี่ยก็จะระเหยกลายเป็นไอน้ำแบบนี้ค่ะ พอระเหยเสร็จแล้วก็จะลอยขึ้นไป พอลอยขึ้นไปเสร็จแล้วก็จะรวมตัวกันเป็นก้อนอะไรคะ ไหนเด็กๆบอกครูปิ่นสิ ใช่ค่ะ เรียกว่าก้อนเมฆนะคะ พอเสร็จแล้วเด็กๆดูนะคะ ดูตามครูปิ่นเลย นี่พอก้อนเมฆนะคะ กระทบความเย็นนะคะ ก็จะกลายเป็นฝน นี่พอกลายเป็นฝนเสร็จแล้ว ฝนก็จะตกลงมาค่ะ สู่พื้นดิน พอเสร็จแล้วก็จะกลายเป็นน้ำต่อไปนั่นเองค่ะเด็กๆ อ่าเด็กๆคะก่อนที่จะไปทำกิจกรรมต่อไปนะคะ มาเต้นพร้อมๆกับครูปิ่นก่อนนะคะ จะได้ผ่อนคลายอ่าพร้อมแล้วไปค่ะ
ลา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  ปองปองปองตะลุบตุบปอง เมฆตัวพองลอยอยู่บนฟ้า ตุ๊บปองตุ๊บปองตะลุบตุ๊บปอง เมฆตัวพองลอยลงนภา อยู่บนนั้นมันเย็นไปหน่อยเมฆเลยต้องลอยกอดกัน เมฆใหญ่ๆอ้วนอ้วนทั้งนั้นกอดกันและยิ่งอ้วนใหญ่ ท่าทางจะลอยไม่ไหวร้องบอกกันใหญ่ ให้ช่วยกันลดน้ำหนัก เลยพากันแยกแตกเป็นเม็ดฝน ทิ้งตัวลงบนพื้นดิน ชุ่มช่ำใจเม็ดฝนพรางพรายก้อนเมฆกระจายเห็นไหม เขาโบกมือ bye bye ให้กัน
เป็นกิจกรรมสร้างสรรค์นะคะ ให้นักเรียนระบายสีวัฏจักรของน้ำให้สวยงามนะคะ เด็กๆก็ใช้สีของเด็กๆนะคะ ระบายรูปพระอาทิตย์ก้อนเมฆ แล้วก็ต้นไม้ แล้วก็น้ำให้สวยงามนะคะ ต่อไปก็จะเป็น ใบงานการบ้านของเด็กๆนะคะ ให้นักเรียนฝึกอ่าน เขียนตามรอยปะและระบายสีให้สวยงาม เอาเด็กๆดูสิคะ นี่คือตัวอะไรคะ อ่า นี่คือตัว B ค่ะ อ่าพูดตามคุณครูค่ะ B อ่า โอเคค่ะ ถ้าเด็กๆเสร็จแล้ว อย่าลืมถ่ายรูปกับใบงานของเด็กๆ ส่งให้คุณครูเหมือนเดิมนะคะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ